แต่ผมสังเกตเห็นวัวของคุณตานะ โอ้ทำไมมันถือว่าอ้วนเลยนะตานี่นะ
อืมก็มัน
ถ้าบอกว่ากินแค่หญ้ากับฟางนะ
กินยากระพางเนี่ย
จริงๆเลยครับคุณตา
จริงๆแค่นี้แหละแบบนี้แหละ
อ้วนขนาดนี้เลย อ๋อ
ฉันไม่เคยผสมผสมไม่เคย ว่าให้กินฟางกินกากน้ำตอกน้ำตาลไม่เคยซื้อ หินอะไร ให้มัน
เกลือแร่
เกลือแร่ให้มันกิน
เกลือแร่ก็ไม่เคยมี
ไม่เคยมีเลยไม่เคยก้ิน
โอ ธรรมชาติจริงๆนะนี่
ธรรมชาติแบบ
<laughs>
1,000% ไม่ใช่100%
1,000%นะผู้ชมครับ ผสมเทียมก็ไม่ผสมฉีดยาก็ไม่ฉีด
ไม่ผสมไม่สี
อาหารเสริมก็ไม่มี
ไม่มี
โอ้แต่ว่าอยู่ได้
อยู่ได้อยู่แบบนี้เลยนี่
อ้วนด้วยนะคุณตานะไม่ใช่ขี้เหร่นะ
มันก็แค่นี้ละมันก็แค่นี้แหละ
อืม
ได้ เปลืองอะไรนะเกี่ยวที่จะ ยาธรรมชาติเกี่ยวเปลืองนี่มันก็ ลอยทิ้งไป
ครับผม
มันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่
แต่มันก็ไม่เป็นอะไรนะคุณตาเนาะ
ไม่เป็นอะไร
<laughs> มันอยู่มาได้40กว่าปีแล้วเนาะ
มัน40 ปีไม่เคยตายพอตัว
โอ้
ไอ้บางคนเริ่ม ซื้อมาตัวสองตัวก็ตาย
ครับผม
มันซื้อพันธุ์ใหญ่ๆพันธุ์
อ๋อ แสดงว่าพันธุ์ใหญ่ๆเนี่ยคุณตาไม่เคยเลี้ยงเลย
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง
มีความคิดอยากจะได้ไหม
ไม่เอาเอาพันธุ์นี้ดีกว่า มันจะได้แบบไหนก็ช่างมันเพราะว่ามั้น
โอ
เราถนัดแบบนี้เราไม่อยาก ถึงว่าจะออกมา7-8 เดือนแล้วปีหนึ่ง2-3 หมื่นก็ช่างมัน
ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียส
โอ้โอ้เยี่ยมนะผู้ชมครับ อันนี้เป็นคอกวัวของคุณตาเนาะ
ใช่แหละ
คุณตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
สายพันธุ์ธรรมดาแล้ว
วัวพื้นบ้านเรา
พื้นบ้าน
ทำไมถึงเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับคุณตา
มัน ยากโลกมันไม่เคยมีนะพัดตั้งแต่เลี้ยงมันไม่เคยตายไม่เคยฉีดยาฉีดอะไรนี่
โอ้
ยาเข็มเดียวก็ไม่เคยฉีดนะ
ไม่เคยโดนเลย
ไม่เคยฉีดไม่และไม่ฉีดด้วยนะ
เพราะว่าอะไรครับคุณตา
เพราะมัน ไหนไม่ฉีดก็ไม่เป็นไร
อืม
ปล่อยมันอย่างไรอย่างนี้เลย
คือ ครับผม คือคุณตาคิดว่า มันไม่เคยป่วย
ไม่เคยเลย
มันไม่เคยเป็นอะไร ไม่จำเป็นที่จะต้องฉีด
ไม่จำเป็นไม่ต้องฉีด
อืม แล้วคุณตาผสมพันธุ์ยังไงครับสายพันธุ์นี้
มันก็ปล่อยทิ้งไปแล้วแถว ทุ่งนาแล้วเราไปบ้านนิยอหรือบ้านไซบ้านน้องคูมันจะทับก็ทับ
แล้วแต่ธรรมชาติเลย
แล้วธรรมชาตินี่
แล้วแต่ดวงเลย
แล้วแต่ดวงเลย
ไม่ซีเรียสเรื่องสายพันธุ์
ไม่คิดเรียดดอก ได้เท่าไรก็เอาเท่านั้นแหละ
อืม อันนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆนะคุณตา
ธรรมชาติธรรมชาติ
ครับผม ข้อดีของมันก็คือทนโรค
ทนโรค
ผสมติดง่าย
ทนติดง่าย
ให้ลูกปีละตัวเลยไหมครับ
ปีละตัวแหละ ว่าเลี้ยงตั้ง40 ปีเนี่ยไม่ตั้งแต่บ้านสะแบะไม่เคยไม่งูไม่ควายมีแต่ควายงูไม่เคยมี
คุณตาคนแรกเลย
เราคนแรกเลยเพราะว่าเราอยู่บ้านหนองเสือ เราไม่ได้มีอยู่นี่เราก็
อืม
เอางูมาจากหนองเสือมาเลี้ยงทุกวันอยู่
เริ่มต้นคือสายพันธุ์นี้เลย
สายพันธุ์ไทยเลยแท้เลย
ไทยแท้เลยเนาะ
ไทยแท้เลย
40 ปีไม่เคยฉีดยา
ไม่เคยเลย
ไม่เคยผสมเทียม
ไม่เคยตายด้วย
ไม่เคยตายด้วยอืม
ไอ้พวกเลี้ยงใหญ่ไอ้พันธุ์ ดีๆเนี่ยไม่เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็เป็นโรคเดี๋ยว ออกลูกเดี๋ยวก็ ออก ไม่ได้ฆ่าบ้างตายบ้าง
แสดงว่าถ้าเกิดว่าชาวบ้านเรานี่ถ้าเลี้ยงสายพันธุ์นี้ได้ก็ดี
ก็ดีแล้วถ้าสมมติว่าเรานะถ้าคนอื่นไม่รู้แหละ
มัน ไม่รู้เนาะแต่ว่าสำหรับคุณตานี่ก็คือง่ายเลย
เพราะว่า พันนี้พันไม่ ได้ เปลืองอะไรเกี่ยวที่จะ ยาธรรมชาติเกี่ยวเปลืองนี่มันก็ ลอยทิ้งไป
ครับผม
มันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่
แต่มันก็ไม่เป็นอะไรนะคุณตาเนาะ
ไม่เป็นอะไร
<laughs> มันอยู่มาได้40กว่าปีแล้วเนาะ
มัน40 ปีไม่เคยตายพอตัว
โอ้
ไอ้บางคนเริ่ม ซื้อมาตัวสองตัวก็ตาย
ครับผม
มันซื้อพันธุ์ใหญ่ๆพัน
อ๋อ แสดงว่าพันธุ์ใหญ่ๆเนี่ยคุณตาไม่เคยเลี้ยงเลย
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง
มีความคิดอยากจะได้ไหม
ไม่เอาเอาพันธุ์นี้ดีกว่า มันจะได้แบบไหนก็ช่างมันเพราะว่ามัน
อ๋อ
เราถนัดแบบนี้เราไม่อยาก ถึงว่าจะออกมา7-8 เดือนแล้วปีหนึ่ง2-3 หมื่นก็ช่างมัน
ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียส
โอ้โอ้เยี่ยมนะผู้ชมครับ แล้ววัวของคุณตาให้กินอะไรบ้างครับนี่
กินธรรมชาติปล่อยทิ้งไปแถว นี่แหละ บ้านไทร
โอ้ก็แล้วแต่ว่ามันจะกินเลย
แล้วแต่มันจะกินมันกลับมาเอง
ครับผม
ถึงเวลามันก็
อืม ตอนเย็นมาคุณตาให้กินฟาง
กินฟาง
ทำไมต้องให้กินฟางตอนเย็นครับคุณตา
เอาก็มัน ไปกินหญ้าหญ้าก็มันก็ตายหมดแล้วมันก็วิ่ง มาหาคอกก็เอายาเอาฟางให้มันกิน
<laughs> แสดงว่าตอนนี้ไม่มีหญ้าให้กินเลย
ไม่มีเลยแล้วมันตายหมดแล้ว ไอ้ลูกมัน
อ๋อ
ไม่ คนเหยียบลูกเหยียบหลานแล้ว
ครับผมแสดงว่าในหนึ่งคอกจะมีตัวเป็นตัวเขาเรียกตัวเก๋านะคุณตา
ตัวเก่าตัวแม่มันเลย
ตัวแม่มันจะต้องผูกไว้
เราผูกไว้แล้วมัน ว่ากินฟางนี่มันก็ชนลูก
อ๋อครับผม แสดงว่าถ้าเกิดว่ารู้ว่าตัวไหนไม่ดีก็ควรที่จะผูกไว้นะคุณตาเนาะ
ใช่ใช่
ครับผมราคาวัวเป็นไงบ้างครับคุณตาตอนนี้
โอ้ยตกต่ำเยอะ ว่าเลี้ยงเอาขี้มันไปใส่หน้ายังอันนี้แล้วนี่ได้ไม่ได้ก็ไม่ต้องขายมันตายก็ ตายไป
อืม
เมื่อมันไม่มีราคาเราจะ ทำยังไง
จะฝืนขายก็ไม่ได้อีก
ฟื้นไปขายก็ไม่ได้ขายยาโท7-8 พัน 6,000 5,000ขายจะไปขายมันไม่คุ้มค่าเลี้ยงไว้ ให้มันขี่เยอะเราใส่รถไป ลอยแถวนาไปทิ้งเลย
อ๋อ ครับผม แสดงว่าตอนนี้คุณตาคิดว่าเลี้ยงเนี่ยเอาขี้ใส่นาดีกว่า
ที่จะนาดีกว่า
อืม
ปุ๋ยก็แพง
ปุ๋ยก็แพงเลี้ยงวัวเอาขี้วัวจริงๆ
เอาคืองูจริงๆไปใส่
แสดงว่าตอนนี้เลี้ยงกลับไปเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะเลี้ยงวัวเอาขี้วัว
เมื่อก่อน มันไม่ทันกินแล้วมันทันเกมแล้วสมัยทุกวันนี้มัน แต่ก่อนมันไม่เหมือนอย่างนี้นะอย่างแม่ลูกนี่ก็ยังไม่ได้ก็หมื่นกว่าบาท17,000 18,000 15,000 สมมติว่านี่แหละแม่ลูกนี่มันจะ
ตัวไหนครับคุณตา อ๋อ
เขาจะให้เท่าไหร่อย่างมากก็แค่ 7-8 พัน 9,000กับลูกมัน
วัวแม่วัวตัวนี้น่ะ สองตัว7-8,000 บาท โอ้โหถูกจริงๆนะคุณตา
ถูกฉันว่าไม่เครียดนั่นนี่แล้ว งูมันไม่เดินไม่วิ่งไม่มีราคา
ไม่มีคนเดินหาซื้อเลยตัวนี้
มันมีอยู่แต่ว่ามันถูก
ถูกมากๆเลย
ถูกมากๆปุ๋ยไม่เคยอันนี้นะ
อ๋อ สายพันธุ์นี้นะครับคุณตา
สายพันธุ์นี้ไม่เคยเห็นปุ๋ย
ไม่ค่อยป่วยเลย
ไม่เห็นเลย
ไม่เคยเห็นเลยโอ้
เป็นบางคนก็ว่าฉีด ปีหนึ่งไม่รู้กี่ทีเดือนสองเดือนก็ฉีดเดือนสองเดือนก็ฉีด
ไม่รู้ฉีดอะไรบ้าง
ไม่รู้ฉีดอะไรเราไม่ฉีดมันตายก็มันตายไป
แต่ว่าไม่มี ป่วยไม่มีตายเลย
ไม่มีเลยมีอย่างนี้แหละ ธรรมชาติของมัน
ธรรมชาติอย่างนี้เลย เช้ามาให้กินอะไรครับคุณตา เช้ามานี่ให้กินอะไร
ไหนทำมาปล่อยทิ้งไปเลย
ปล่อยทิ้งไปเลย กลางวันเหรอครับคุณตา
กลางวันก็มันก็กินอยู่กันบ่ายสองบ่ายสามมันก็เข้าคอกเอง
อ๋อ พอเขาคอกปุ๊บคุณตาก็จะให้กินฟาง
กินข้างบางที่ก็ไม่ให้กินบางที่ก็ให้กิน
อ๋อครับผมแต่ผมสังเกตเห็นวัวของคุณตานะ
เป็นบางวัน
โอ้ทำไมมันถือว่าอ้วนเลยนะตานี่นะ ถ้าบอกว่ากินแค่หญ้ากับฟางนะ
ก็มัน กินยากระพางเนี่ย
จริงๆเหรอครับคุณตา
จริงๆแค่นี้แหละแบบนี้แหละ
อ้วนขนาดนี้เลย อ๋อ
ฉันไม่เคยผสมผสมไม่เคย ว่าให้กินฟางกินกากน้ำตอกน้ำตาลไม่เคยซื้อ หินอะไร ให้มัน
เกลือแร่
เกลือแร่ให้มันกิน
เกลือแร่ก็ไม่เคยมี
ไม่เคยมีเลยไม่เคยก้ินให้
โอ ธรรมชาติจริงๆนะนี่
ธรรมชาติแบบ
<laughs>
1,000% ไม่ใช่100%นะ
1,000% นะผู้ชมครับผสมเทียมก็ไม่ผสมฉีดยาก็ไม่ฉีด
ไม่ผสมไม่สี
อาหารเสริมก็ไม่มี
ไม่มี
โอ้แต่ว่าอยู่ได้
อยู่ได้อยู่แบบนี้เลยนี่
อ้วนด้วยนะคุณตานะไม่ใช่ขี้เหร่นะ
มันก็แค่นี้ละมันก็แค่นี้แหละ
แต่ว่าทุกปีคุณตาก็ปลูกหญ้า
ปลูก
ปลูกหญ้าอะไรคุณตา
ปลูกยา เหมือน
เนเปีย
เหมือนนี่แหละ
อ๋อ
งามไม่เงื้อม
เดี๋ยวตาไปหนึ่งนะครับ คุณตาครับภูมิใจไหมครับเลี้ยงวัวสายพันธุ์นี้เนี่ย
ภูมิใจ มันไม่ได้ ลงทุนอะไรมีแต่ ปล่อยให้มันกินกับ
อืม
ธรรมชาติของมันไม่เคยซีดยาไม่เคยบำรุงไม่เคยซีดกากน้ำตอกน้ำตาลให้มันกิน
ครับผม อืม
มันเป็นยังไงกับอยู่อย่างนี้แหละ
มันก็อยู่ได้นะคุณตาเนาะ
อยู่ได้เหรอ
ผมชอบคำพูดของคุณตานะไม่ต้องลงทุน
ไม่ต้องหรอก เอาพันธุ์ใหญ่ๆมาเหมือนคนแถวนี้มาเนี่ย2-3 ปีก็ว่าออกตุ้ม ปากเปื่อย เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ ตาย
อืม
ราคา5-6 หมื่น แล้วเราจะเอาเลี้ยงทำไมเลี้ยงให้มันตายและลงทุน2-3 หมื่นบางทีออกลูกฆ่าอีกออกไม่ได้เอาหมอมา
ดึงอีก
ดึงอีก
เสียตังค์อีก
เสียตังค์ลูกก็ตายอีกต่างหาก
อ๋อ
มันเสียเวลามันหลังแบบนี้มันออกไปสบายมันไม่เคยเป็นมีปัญหาอะไร
ครับผม คุณตายังบอกเสมอนะว่าเลี้ยงวัวยังไงก็ได้ให้ประหยัดต้นทุนใช่ไหมครับ
เลี้ยงให้มันกินบ้างแหละตอนนั้นกินเฟืองบ้างหญ้าบ้าง
อืม
ตอนเดือน8เดือน9 10ไม่
ครับผม
เยอะ
เขาว่าวัวสายพันธุ์นี้เนี่ยมันกินนิดเดียวก็อ้วนจริงเหรอ
โอ้วันนั้นมันดีแล้วก่อน พันธุ์นี้มัน คน มีงานมีการแต่ก่อนมันชอบพันธุ์นี้แหละ
ทำไมเหรอครับคุณตา
อ้าวมันอร่อยดีมันกินดี
อ๋อรสชาติเนื้อดีด้วย
รสชาติดีเนื้อมันแข็งเนื้อมันไม่ใช่อ่อนๆเหมือนงัวพันธุ์ ลานี่เพียพือใส่อยู่เว้ย สุดยอดแล้วเด็กสมัย้แต่ก่อนขึ้นบ้านใหม่ผี
โอ
อันนี้
ครับผม
แต่งงานแต่งการนี่ขาตะ ใหญ่ๆสองตัวนี่โอ้ยมันกินหมดหรอก
อืม คุณตาเคยทำความสะอาดคอกวัวไหมครับ
ก็เอาขี้ออกนี่ก็เอาขี้ใส่รถไปออกหน้าหมดแล้วนี่
อ๋อ
ตอนนี้ขี้นี่
แสดงว่าเมื่อก่อนขี้เยอะเลย
ขี้เยอะ
พอถึงฤดู แห้งๆก็ขนไปใส่ทุ่งนา
เออแห้งเออแห้งคนไปใส่นา
ครับผมฤดูฝนก็ธรรมชาติเลย
เออธรรมชาติปล่อยอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ฝนก็ไม่ตกมันก็ไม่เปียกแล้วนี่มันก็สูง
ครับผม